สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการหรอยรอบเมือง แต่ว่าคนข้างๆผมนี่น่ารักใช่ไหมครับ ไปพบกับน้องแอลกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแอลครับวันนี้เนี่ยขออนุญาตให้แอลเนี่ยมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นไกด์พาผมเที่ยว Together ภาคดึกหน่อย ว่าพอดึกไปแล้วเนี่ยหลังจากมีวงดนตรีเล่นมีอะไรเนี่ยบรรยากาศที่นี่เป็นไงบ้าง
อ๋อก็ช่วงหัวค่ำใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ฟังเพลงแบบสไตล์แบบชิลๆกับพวกเรา
ชิวๆนี่มันเป็นยังไงเห็นเขาใช้กันเยอะจังชิวๆ
<laughs> ก็แบบเพลงฟังสบายๆค่ะไม่หนักมากเท่าไหร่นะคะ
ครับคือฟังไป
ค่ะ
ดื่มไป
ดื่มไป
กินไปได้แต่ว่าถ้าดึกๆเนี่ยฟังไปดื่มไปแต่ว่าต้องดิ้นเลยนะ
ค่ะ อ๋อถ้าดึกๆขึ้นมาใช่ไหมคะอ๋อมีค่ะอันนี้เราตามใจลูกค้าเต็มที่เลยนะคะ
โยกเลย แล้วเอาครับคิดว่า ร้าน Together บรรยากาศกับข้างนอกกับข้างในเนี่ยแตกต่างกันยังไง
อ๋อ ข้างนอกใช่ไหมคะ
ครับ
ด้านนอกนี่ก็แบบว่าเราสามารถที่แบบว่านั่งนั่งแบบว่าไม่ค่อยหนักมากเหมือนด้านในด้านในอาจจะแบบดนตรีดังขึ้นมานิดนึงแต่ข้างนอกนี่สามารถ
อ๋อ
ด้านในนี่คือห้ามสูบบุหรี่แน่นอนอยู่แล้ว
ครับออกข้างนอกนี่คือสามารถใคร
จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
ฟังสบายๆหน่อย
สบายสบายหน่อย
พูดคุยกันได้
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราไปดูบรรยากาศด้านในกันดีกว่าครับ ครับแล้วบรรยากาศที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรมีทั้ง outdoor ทั้ง indoor ข้างในบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ค่ะ อ๋อสำหรับด้านหน้าใช่ไหมคะก็จะแบบว่า จะไม่เสียงดังมากเท่าไหร่
ฮะ
ค่ะสามารถเพื่อนๆคุยกัน สบายๆก็บางทีมีคุยงานหรือว่าตกลงธุรกิจอะไรก็เชิญได้นะคะ
อืม มีการตกลงประสบความสำเร็จกันที่นี่หลายเจ้าแล้วหรือเปล่า
<laughs> อ๋อหลายเจ้าแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมครับก็ <coughs> อย่างที่เห็นนะครับบรรยากาศข้างนอกเนี่ยก็เป็น outdoor สบายๆเลยครับนั่งไปมีบอลดูด้วยเห็นบอกว่าถึงเวลาถ้าเกิดมีนัดบอลสำคัญก็ถ่ายด้วยนะครับสามารถที่จะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ตามฤดูกาล
นั่งบรรยากาศข้างนอกได้แล้วบรรยากาศข้างในอ่ะ
ข้างในนี่ก็จะอีกรูปแบบหนึ่งดนตรีสดเราจะฟังกันแบบเต็มๆเลยข้างในค่ะสามารถทุกคนสามารถโยกได้
ฮะ
dance ได้ค่ะ
แล้วแอลเนี่ยนอกจาก เป็น entertainer นักร้องบนเวทีเนี่ยทำหน้าที่อะไรอีก
อ๋อก็แล้วแต่ทุกท่านค่ะ
อ่ะ
แบบว่า ใครที่มาเที่ยวที่นี่ใช่ไหมคะที่ Together ขาดตกบกพร่องอะไรเราช่วยเหลือได้ทุกอย่างค่ะ
นี่ปรึกษาแอลได้เลย
<laughs> ได้แน่นอน
ถือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มาเที่ยวที่นี่นะครับใครมีปัญหาบอกน้องแอลน้องแอลเคลียร์ให้
ปัญหาหัวใจ
ผ่าน <laughs>
<laughs> ปัญหา
ได้ไหมเนี่ยปัญหาหัวใจ
อะไรนะคะ
ได้ด้วยหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องมาก่อนนะคะต้องลองคุยกันดู
นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ครับนอกจากอาหารดนตรีแล้วเนี่ยเครื่องดื่มมีอะไรบ้าง
อ๋อก็มี หลายประเภทนะคะ มี
อ๋อมีอะไรเครื่องดื่มแบบปั่นด้วย
ยัง มีปั่นด้วยค่ะ
มีแอลกอฮอล์เล็กน้อย
อ่า <laughs> นิดหน่อย
อะไรบ้างแนะนำไหมเนี่ยมีไหนอันไหนที่แบบว่าให้ผมชิมได้บ้างเลย
อ๋อ อ๋อก็ มีที่นี่ใช่ไหมคะก็
ฮะให้ขอดูเมนูหน่อยที่เมนูไหมฮะ
อ๋อ นี่นะคะ
อันไหนแนะนำสัก สักอย่างสองอย่าง
แนะนำเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ Lemon Together ค่ะ
นี่ Lemon Together หมายถึงว่า
ค่ะ
เป็นสูตรของที่นี่เลย
สูตรของที่นี่ค่ะ
ครับผมเอางั้นสั่ง Lemon Together มาลองชิมสักแก้ว
ได้ค่ะ
นะฮะเป็นเครื่องดื่มปั่นนะครับ แล้วอะไรอีก
อีกสักอย่างหนึ่งก็ที่แนะนำใช่ไหมคะก็จะเป็นแคนตาลูป
อีกสักอย่าง
คูวาโดค่ะ
คงจะแบบว่าเป็นกลิ่นหอมของแคนตาลูปนะงั้นผมขออนุญาต
ใช่หอมๆนิดนึง
สั่ง แคนตาลูป โควาโด
ค่ะ
นะครับและอีกอย่างก็เป็น Lemon Together นะครับ นี่มาแล้วโอ้โห หน้าตาน่าทานทีเดียวนะครับแบบว่าสี แหม คือแค่เห็นก็รู้สึกสดชื่นแล้วอ่ะ
สดชื่นใช่ไหมคะ
อันไหนเป็นอะไรกันบ้างครับเนี่ย
อ๋ออันนี้แคนตาลูปค่ะคูวาโดค่ะ
อันนี้ครับ แคนตาลูปโควาโดนะครับ
ค่ะอันนี้คือ Lemon Together ค่ะ
ขอ Lemon Together ชิมก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้เลยค่ะ ขออนุญาตเทนิดนึงนะคะโอ้
ครับ
ขอโทษค่ะ
ขอน้ำแข็งด้วย
<laughs> จะได้สดชื่นใช่ไหมคะ
พอแล้ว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 อ๋อ
นิดนึงนิดนึง
ชิมเลยนะ
ได้ เป็นไงบ้างคะ
คือมันเป็นเครื่องดื่มที่แบบว่าใช้คำว่าอร่อยได้เลยอ่ะ
<laughs>
คือมันมีเปรี้ยวมีหวาน แล้วก็มีแบบว่า ความเป็นแอลกอฮอล์เล็กน้อยนะ แต่ว่าทุกอย่างนี่อยู่ในความเย็นเฉียบ แบบว่าอากาศร้อนๆมาได้นั่งทอดอารมณ์ฟังเพลงและจิบเครื่องดื่มแบบนี้ไปเนี่ย
สดชื่นไหมคะสดชื่นไหมคะ
ขอรวดเดียวหมดกันเลยไหม
ได้ค่ะ
สุดยอด เอานี่เลยไหมแต่กินนี่หมดก่อนนะ
<laughs> ได้อันนี้ดิ เป็นแคนตาลูปนะคะ
ลืมถามไปครับ อันนี้เนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อ Lemon Together เหรอคะ
ครับ
ก็จะมี น้ำ Blue Lemon ค่ะ
ครับผม
แล้วก็วอดก้าแล้วก็รัม
ครับ
แล้วก็มี อีกพิเศษอีกนิดหน่อยเฉพาะที่ร้านค่ะ
เอาไม่บอก
<laughs> ไม่ได้ค่ะต้องมาชิมเอง
ไม่ มีความลับเว้ย <laughs> แหมอันนี้ครับอันนี้ฮะ
<laughs> ค่ะ อันนี้แคนตาลูปนะคะชิมเลยไหมคะชิมเลย
ครับผม ชิมครับชิมชิมชิม
อ่า น้ำแข็งด้วยนะคะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วครับ
โอเคค่ะ
โอ้หอมแคนตาลูปมากเลยอ่ะ อันนี้ก็อร่อยอ่ะ
<laughs>
คือแบบคือจริงๆพวกนี้เนี่ยก็มี วอดก้านะครับมีรัม
ค่ะ
แต่ว่ากินเข้าไปเนี่ยมันไม่รู้สึกว่าเรากินเหล้าหรือกินวอดก้า มันหอมมันหวานมัน
ค่ะ
มีหน้าล่ะที่เขาชอบกินกันนะเหล้าปั่นเนี่ยผมก็ไม่เคยกิน
ค่ะสาวๆชอบสั่งกันนะคะที่นี่ เหมาะสำหรับสาว
ครับผมท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับเราก็ได้น้องแอลนะครับเป็นไกด์พาเราชมบรรยากาศแนะนำเครื่องดื่มให้เราทานท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดอยากจะ มาพักผ่อนมาเที่ยวที่ Together อยู่ตรงไหนฮะ ร้านตั้งอยู่ตรงไหน
ๆอ๋อก็ อยู่ตรงสี่แยกช้างค่ะติดกับ
ครับผม
เทศบาลค่ะสำนักงานเทศบาลค่ะ
สำนักงานเทศบาลเนาะนะครับอยู่ถ้าสี่แยกช้างเนี่ยอยู่ติดกับกำแพงเดียวกันเลยครับกับสำนักงาน
<laughs> ใช่ใช่
เทศบาลนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ก็ประมาณ2 ทุ่มโดยประมาณนะคะ
ครับเปิดตั้งแต่2 ทุ่ม
อ่าค่ะ2 ทุ่มโดยประมาณ
ปิดก็ประมาณตี 1
ตี 1 ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมท่านใดก็แวะเวียนมา ดื่มมาทานอาหารหรือว่าอยากจะมาหาน้องแอลก็ได้ <laughs> สำห
ยินดีค่ะยินดี
รับรายการหรอยรอบเมืองเทปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วติดตามนะครับเจอกันเทปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ